เราจะไปออกกำลังกายกันอีกแล้ว โบกมือสิ โอเค เราต้องวอร์มร่างกายดู1 2 3 4 5เจ๋งวะ
ไปถ่าย
ไปยังเฮ้ย ไปแล้วนะ
ไปเลย
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me
โบกมือหน่อยดิ
alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones.
แดด
Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart, don't get in my mind.
เหนื่อยแล้วกลับไหม
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, give no chance to rebound.
เหนื่อยไหม โอ้
I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, give no chance to rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
ตามมา เท่าไหร่แน่ 16 พฤษภาเปิดพร้อมกัน เมืองต้นก็เปิด 16
I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need someone broken heart,
ใช่อาทิตย์สวยมาก ร้อนมากด้วย ไม่ใช่สวยอย่างเดียว
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, give no chance to rebound. I wanna run, but you keep me so tight.
ดีครับ เออไปไหน เออ ตรงนี้ลงมาวิ่งเลย
รอบหมู่บ้านแล้วเนี่ย
ไปทางนี้ไหม อ่ะ มาเยอะดีชอบ นี่หมาใจดีไม่ทำอะไรเราอีกแล้ว
มาแล้ว
เราไปให้อาหารลูกหมาไง
อ้าวมาแล้ว
ถูกไหม นี่ไงป้าจูนมาพอดี
จูนมาแล้ว
เหนื่อย เหนื่อยมาก ผมต้นเป็นอะไรไม่รู้ว่าตรงเนี้ย
ตัดออกผมงอก
เฮ้ย ไม่ใช่ผมหรอก ผมมันสีขาวเฉย เจอหมาแล้ว6 ตัว
หกตัวเลยอ่ะ
เยอะมากแล้วมันไม่กินเหรอ
เออมันไม่กินอ่ะ
แมวเฮ้ยกินแล้วนะ
กินตัวเดียวเอง
ไม่กินนะ กินไหม
เนี่ยตัวสี
มันก็กินแหละเหมือนมันคงไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นู่นแต่มีคนเอามาข้าวมาให้มันกินเยอะเลย ใครสนใจตัวละ100ครับเอาไปส่งถึงบ้าน เดี๋ยว จะมีพนักงานขายคนนี้เอาไปส่งให้ ส่งหมาไป ที่บ้าน
อ่านด้วยอ่ะ
อันยอง
สีน้ำตาลสวยอ่ะ
มันต้อง สวยไหม
สวย
ลองเอากลับไปบ้านดิ
ฮะ
จะไปจริง
เอาเข้าบ้านแล้วแมวที่บ้านก็เยอะแล้ว
Let me be something you wanna keep in your head.
น่าจะเป็นแม่ของมันแหละชัวร์
If I your
รู้ดิลุงต้น เป็นผู้เรียนมาเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะลุงต้นเป็น
Yeah,
หืม
'cause you never see me. I'm better than you think you. You're not very simple, you. Yeah, this point, 'cause you never see me.
เอาก็ออกไปทางซ้ายทางขวาสิ
You're not very simple, you.
ระวังหมาลุงต้นวันนี้มันนอนอยู่หน้าบ้าน
หมาดีจะตาย เฮ้ย เกือบไม่รอดโอ้ทิ้งกันเลย โอ้ ตาย ตายเกือบโดนกัดแล้วเมื่อกี้เห็นเขี้ยวมันไหม ไม่รอเลย เอาอีกแล้ว โอ้โหเด็กๆไปเลยครับหมาผมพูดถึงหมาไปเลย นกตึมเลยอ่ะ ไปว่าใครเหนือมาครับ ป้ายซุ้มไง ขอให้โชคดี เนี่ยซ้อนตรงเนี้ยปั่นไหวมั้ง ไหวไหม โอ้ ก็เวอร์ มีทาง แก๊งใหม่นู่นนู่นแก๊ง อีกแก๊งหนึ่ง นี่บ้านลุงไทย ถึงบ้านกันแล้ว ไม่เหนื่อยกันเลย เราจะวิ่งวันหนึ่งแล้วก็หยุด7 วันเพราะเหนื่อย ถึงแล้วที่หมาย
พรุ่งนี้ไปปะ
พรุ่งนี้ก็ไปได้แต่เราต้องหาที่หมายใหม่ ยืดตรงนี้ก่อนสิ ต้องกินน้ำด้วยเหรอเนี่ย โอ้ปั่นจักรยานเนี่ยสบายเนี่ย วันนี้ไว้เท่านี้แน่บ๊ายบายก่อน